สวัสดีครับ จริงๆก็เปิดต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าลงคลิปเดี๋ยวแยกวันกันนะฮะ ก็คือเปิดต่อมา อันนี้เป็นซองที่สี่แล้ว Secret Lair Drop Series ประสบการณ์ในยุค เก้าสิบ หรือเปล่านะ เก้าสิบ Binder Experience นะครับ Foil Traditional นะครับ มาดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ จริงๆก็ลืมแล้วครับว่าข้างในมีอะไรแต่ละอย่างเนี่ย เพราะว่า pre-order จนลืมนะว่ามีอะไรบ้าง ก็มาลุ้นกันใหม่ครับ Thank you หยดจัดย้อยนะฮะ ยังไม่ซ้ำเลยนะครับ โอเค อยู่ด้านนี้นะครับ เป็นน้องแมวนะฮะใบแรก เอ็ม Collector ไล่สี่นะครับ Flash ถ้าเอาพเนนจั่วสองหรือมอการนะครับ เราแทนด้วยการที่ว่าเราจะจั่วแล้วก็ player คนนั้นได้จั่วด้วยนะครับ น่าจะ reprint มาสักสักใบหนึ่งน่าจะจำ art เก่าไม่ได้นะฮะ ชื่อคุ้นๆอยู่นะครับ ต่อไปเครสซันแมนนะฮะ อันนี้ก็ reprint มาจากอมองเคตนะครับ ไล่ห้าได้ห้าห้าแจก Indestructible ให้ Otter Horse นะครับ แล้วก็ Eat End เสร็จถ้าเกิดเรา gain life นะครับ จะสร้าง ห้าห้า White Horse มาหนึ่งตัวนะครับ สร้างม้านะครับ และก็ Lin and Seri Inseparable นะครับล่าเป็นเอ่อนายานะครับ ไล่สี่นะครับ อันนี้จะเป็นการ์ดจากชุด M สักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นใบบอกด้วยนะครับ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด หรือเปล่านะครับ เป็น Legendary Creature Dog Cat นะครับ ได้สี่นายาได้สี่สี่นะครับ เมื่อเราเล่น Dog Spell เราจะสร้างหนึ่งหนึ่ง Green Cat แล้วก็เมื่อเราเล่น Cat Spell เราจะสร้างหนึ่งหนึ่ง White Dog นะครับ แล้วก็จ่ายเป็นนายาคอร์สนะครับ แล้วก็ tap ตัวนี้จะ deal damage ใส่ target ไหนก็ได้นะครับ เท่ากับจำนวนหมานะครับจำจำนวนบล็อกอยู่ control นะ แล้วก็เราจะ gain life ตามจำนวน cat อยู่ control นะฮะ ก็ deck หมาแมวนะฮะ ใน art ที่ฟุ้งฟิงมากขึ้นนะครับ กรอคออันนี้มาเป็น Care Bear เลยนะฮะ Terror of Cloud Sisma นะครับ ร่ายสี่ได้สี่สามนะครับ creature spell ที่ค่าร่ายสี่หรือมากกว่าค่าลงสองนะครับ แล้วก็เมื่อกอคอโจมตี creature ทุกตัวที่มีพลังสี่หรือมากกว่านะครับ จะบวกหนึ่งบวกหนึ่ง gain trample ข้างบนก็พลังนะครับไม่ใช่ค่าร่ายนะครับ พูดผิด โอเค แล้วต่อไปยังมีอีกนะฮะ Exotic Orchard นะครับ ในเวอร์ชันที่ถูกกวาดมาเลยนะฮะ ก็คือเป็น land E D H นะครับ tap ได้สีตามของ Opponent Control ที่สร้างได้นะครับ ต่อไปจะเป็น bonus card สีแดง Fury Sliver นะครับ ร่ายหกสรุปตัวจะมี Double Strike นะครับ โอเค จบซองที่สี่นะครับ ยังไม่ได้ bonus card rare นะครับ เรามาดูกันว่าที่เหลือจะได้หรือเปล่านะครับ โอเคพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ เย้